สวัสดีค่ะเด็กๆครูปูเป้นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ ยังอยู่ที่มาตราตัวสะกดนะคะ วันนี้เราอยู่ที่แม่กนนะคะ แม่กนคือคำที่มีตัวสะกดด้วยนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ และก็มีตัวที่ไม่ตรงมาตราแต่ว่าอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดได้แก่นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปเรียนรู้คำศัพท์ที่คุณครูมาฝาก
นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คูณ เหรียญ มังกร บอล และก็วาฬใช่ไหมคะ เด็กๆคะคำที่เราอ่านทุกคำเมื่อกี้นะคะ เราจะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ อ่าแสดงว่าแม่กนนะคะ มีตัวสะกดที่เป็นนอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง และก็ลอจุฬานั่นเองค่ะ
เราเรียนคำที่สะกดด้วยยอผู้หญิงไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะว่ามีคำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นคำว่าของขวัญ อ่านว่าของขวัญ กุญแจ อ่านว่ากุญแจ วันเพ็ญ อ่านว่าวันเพ็ญ อันนี้นะคะก็เป็นคำที่สะกดด้วยยอผู้หญิงนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาดูคำที่สะกดด้วยนอเนนนะคะ ไปดูว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่าคุณแม่ อ่านว่าคุณแม่ เด็กๆจะเห็นว่า การอ่านนะคะจะออกเสียงนอหนูหมดเลยนะคะ คำที่สองนะคะ โบราณ อ่านว่าโบราณ การคูณ อ่านว่าการคูณ สัญญาณ อ่านว่าสัญญาณ ทารุณ อ่านว่าทารุณ ขอบคุณ อ่านว่าขอบคุณ บริเวณ อ่านว่าบริเวณ คำนวณ อ่านว่าคำนวณ ประมาณ อ่านว่าประมาณ อนุสรณ์ อ่านว่าอนุสรณ์ ทั้งหมดนะคะก็เป็นคำที่สะกดด้วยนอเนนนะคะ เด็กๆในแม่กนนะคะ ที่มาฝากเด็กๆให้เด็กๆได้จำว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ฝึกทำนะคะ ก็คือ เติม ตัวสะกดที่หายไปนะคะ